กูเลย
เราถูกจับนะ
เรื่องอะไรครับ
ไม่สวมหมวกกันน็อกสองไม่ติดแผ่นป้ายสามพกมีด
น้าก็พูดจาผมดีๆผมก็จะตามไปที่สอนอดีๆน้าอยู่จะมาอ้างจับได้ไงครับ
อ้าวจับได้สิ
ตอนแรกน้าบอกเชิญไปสอนออยู่เลย
ไม่ได้เชิญจับ
น้าบอกเชิญตอนแรกครับ
ขออนุญาตนะครับ จะไปไม่ไปครับ
ไปครับแต่น้าเราคุยขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนครับ
ถ้าไม่ไปพี่ใส่กุญแจมือ
ใส่เรื่องอะไรครับ
ไม่ถ้าเราจะนั่งรถนี้พี่ใส่กุญแจมือ
ใส่ผมเรื่องอะไรครับ ไม่ได้จะใส่ผมเรื่องอะไรนะอ่ะได้ครับเอาเลยครับน้าเบาๆดิเฮ้ยน้าเบาทำอย่างเงี้ยครับ มันเจ็บนะเว้ยนะเฮ้ยตำรวจเลยถ่ายคลิปดิ
ไอ้โอ้มาดิ
เลยถ่ายดิอ๋อจับเลยนะอ่ะจับเอาเลยถ่ายคลิปไปดิพี่ครับดูดิ
เออเรื่องของศูนย์เลย
เออแจ้งมาเลยครับแจ้งมาเลยผมเลยดูดิน่ะได้ถ่ายเรื่องอะไรอ่ะดูดิดูดิดูดิจอยพี่ดูดิครับ ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยแค่มีพกเสียค่าปรับ500ก็ได้มั้ง100เดียวด้วย
เข้าใจไหมนี่เอาถ่ายรูปด้วยเอา
500น่ะถ่ายนี่ครับเอานี่ครับถ่ายครับ ครับผมโดนมันเสียอยู่แล้วนะค่าปรับอ่ะผมไม่ได้ไปแทงใครตายนี่ครับ
แล้ว
แล้วดูดิเขาฟันเขาเอาฟันมือพี่เมื่อกี้
ไอ้หมาพูดจาแบบโอ้โห
นี่ผมอายุแค่27เองนะเนี่ยนะ
หนูไม่ได้ขัดขืนอะไรนะเลยหนูไม่ได้พูดจาไม่ดีกับน้าไม่ได้พูดชุลมุนอะไรเลย
โอ้
ได้นะเจอสอนอไปไปไม่ไป
ไป
เอาแล้วหนูพูด
แต่เราเพื่อความปลอดภัยของตำรวจ
โอ้นะผมไม่ได้
หนูจะทำอะไรอ่ะหนูเป็นผู้หญิงหนูขับพี่เขาซ้อนพี่เขาซ้อนนะหนูพี่ยังไม่ได้เอาหนู
เออไปถือขอล้างเลยดิบัตรตรงกันนี้นะถ้าบัตรประชาชนกับเนี่ยตรงกันนะ
ความปลอดภัย
ครับนะแต่นะดูนะนะดูดิ
เดี๋ยวผมกดให้ก็ได้เดี๋ยวสอง
ผมไม่ทำอะไรผิดเลยเนี่ยนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไอ้ที่หนูเข้าใจ
เราไม่อะไรเนาะเดี๋ยวไป
กดให้มันเบาเดี๋ยวก็พอนะไม่ต้องขายหรอกครับ
เฮ้ยพี่ของผมมันคนละรุ่นกันครับ
ต้องออกนะ
หลังเจ้า